มาครับบาดนี้ปิดไฟเลย <laughs> มันจะท้อนแสงครับผมปิดไฟเลยบาดนี้ห่านเป็นยังไงแท้ สวัสดีครับ มาพบพ้อกันคือเก่าครับผม กับช่องอีสานพลัดถิ่น เจนจิ Channel ครับผม มื้อนี้กะ ตำอีกแล้วครับ ตำไส้ตันครับพี่น้องมาเนี่ย นี่ครับ มาเลยครับ แซ่บๆนกันครับ เทก็ <laughs> โอ้ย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  จะสิเป็นอะไรเนาะเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ตำมั่วตัวมั่วซั่ว อยู่ใส่ละ เนาะแซ่บๆนกันครับ อืม เอา ตามนี่ล่ะ พี่น้องเอ้ย <laughs> คลิปก้อยเนื้อเมื่อวานนี่มีคนยอดวิวได้สามสิบเจ็ด <laughs> ทุเรศกระดาษเลย ยอดวิวคนเบิ่งคลิปนี้สิฮอดโอ้หวังห้าสิบนี่ก็ดีใจแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> กดก็เบิ่ง คลิปก้อยเนื้อสามสิบเจ็ดเบิ่งยอดวิวโอ้โหทุเรศมากเลยน่าเกลียด ลงทุนไปบ่ได้หน่อยๆมาครับนี่ครับผม สะท้อนแสงเลยด้วยครับโอ้ นี่หลอดไฟมันทึ่งนี่ครับ เดี๋ยวปรับหลอดไฟใหม่ก่อนเด้อ พี่น้อง <coughs> หมูปรับละเอารถนี่ครับพี่น้อง แซ่บๆกันครับ <laughs> จานรถบ่เอาหลาย นี่ละเป็นไดสั่งมัน เฮ็ดไปบ่มีคนเบิ่งคือเก่าล่ะเฮ็ดไปซื่อๆล่ะ <laughs> เอา มาครับแซ่บๆไปถ่ายรูปถ่ายอย่างเลยหน้าปองหน้าปก จานรถ อืม อืม สะท้อนแสงครับ เอายังไงดีเนาะ คือสะท้อนแสง แย่ มันตรงหลอดไฟหลอดไฟเพราะ มาครับบาดนี้ปิดไฟเลย <laughs> มันจะท้อนแสงครับผมปิดไฟเลยบาดนี้ห่านเป็นยังไงแท้ เอาแบบนี้ละมาลุยต่อ ตำไส้ตันพี่น้องเอ้ย เอาเทือละคำเอา แซ่บๆเหมือนกันครับ คลิปก้อยเนื้อมีคนเบิ่งบ่ฮอดห้าสิบคน <laughs> สามสิบเจ็ดคน อู้น่าเกลียดมากเลย แซ่บคือเก่า ตำไส้ตันครับพี่น้อง อื้อหือ ไส้ตันใหญ่เนี่ย ปิดไฟดีๆก็เปิดไฟเนาะครับ มันบ่สะท้อนแสง ที่ผมเปิดอยู่ข้างหน้าเนี่ยอาศัยไฟตู้ปลาครับ อืมเผ็ด อืม เผ็ดพักอันนี้ครับพักตะโอ เผ็ดมาก พี่น้องว่าเผ็ดหรือบ่เผ็ดเบิ่งสีมันเลยครับ <laughs> อืม เผ็ดมาก จำนี้แหละครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับผมเพชร <laughs> เผ็ดเผ็ดเผ็ด